ครับสวัสดีนักศึกษาท่านนะครับ พบกับผมเนาะอาจารย์ Jirawit นะครับในรายวิชาเนาะงานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนะครับเป็นตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ ต่อจากตอนที่ สอง เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะครับมีเรื่องอะไรกันบ้าง นะ ทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ ตอนเนาะเพราะว่าเราจะเจอกัน สี่ ครั้งนะครับเนาะก็จะเป็นเนื้อหาล้วนๆนะครับส่วน รายงานก็ผมส่งลงใน Google Classroom แล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามงานกันด้วยนะครับเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยววันนี้ก็จะรายงานนะครับสำหรับคนที่ไม่ส่งงานเนาะ ไม่ได้ส่งงานใน Classroom มาเนาะก็เดี๋ยวจะแจ้งรายชื่อนะครับไปในกลุ่มไลน์เนาะนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อ่ะนะ นี่เป็นหัวข้อการพิจารณานะครับใช้มอเตอร์นะประสิทธิภาพสูงนะ นะครับหนึ่งนะพิจารณาเลือกซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงอย่างไรนะ การเลือกซื้อหรือเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับให้เป็นมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงเนาะควรพิจารณาเมื่อเครื่องที่ ใช้อยู่นะครับเดิมชำรุดเนาะซึ่งพิจารณาได้ดังนี้นะครับหากมอเตอร์ที่มีอาการเสียมีขนาดต่ำกว่า สิบกิโลวัตต์เนาะให้เปลี่ยนได้เลยนะครับหากมอเตอร์ที่มีอาการเสียมีขนาดมากกว่าสิบ สิบกิโลวัตต์เนาะ สามารถไปพันขดลวดได้นะครับใหม่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนาะเพราะหากเกินกว่านี้ราคาซ่อมจะสูงกว่าการซื้อเครื่องใหม่นะครับเนาะ แล้วก็ให้เลือกเปลี่ยนจากมอเตอร์ที่มีขนาดเล็กและมีชั่วโมงการทำงานสูงเนาะมอเตอร์ที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า สิบห้า ปีให้เปลี่ยนได้ทันทีนะ อ่านะครับเนาะสองนะเมื่อไหร่จะใช้มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะ ก็คือควรซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง สำหรับโรงงานใหม่นะครับเมื่อมีการซื้อมอเตอร์ใหม่นะมักจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเรียกว่า price premium เนาะราคามอเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะ ราคามอเตอร์มาตรฐานนะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายดังกล่าวเพิ่มเติมแต่การใช้มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงยังคงเป็นที่ น่าสนใจในการลงทุนนะครับ อ่า นะก็ยังต่อที่ หัวข้อเมื่อกี้นะครับเนาะ นะก็คือควรซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงแทนการนำมอเตอร์มาตรฐานมาพันขดลวดใหม่เนาะนะครับมอเตอร์ที่นำมาพันขดลวดใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่กว่า สิบ กิโลวัตต์นะประสิทธิภาพจะลดลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีนี้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นทั้งหมดจะเท่ากับผลรวมของประสิทธิภาพที่ลดลงเนาะ เนื่องจากการพันขดลวดใหม่มากถึง สองเปอร์เซ็นต์ กับประสิทธิภาพที่ดีขึ้น จากประสิทธิภาพของมอเตอร์มาตรฐานนะครับเนาะสำหรับกรณีนี้ราคาที่สูงขึ้นคือราคาของมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงลบด้วยค่าพันขดลวดใหม่เนาะ วิธีคิดนะ ก็ยังต่อยังต่ออีกนะครับเนาะควรซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงเพื่อนำมาใช้เป็นมอเตอร์สำรองเมื่อจำเป็นต้องซื้อมอเตอร์สำหรับ เป็นมอเตอร์สำรองเพื่อใช้แทนมอเตอร์ที่ไหม้จะเป็นโอกาส ที่เหมาะสมนะและเป็นการคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงแทน มอเตอร์มาตรฐานนะครับเนาะ เพราะว่าตรงนี้นะเราไม่รู้ว่ามันจะเสียวันไหนนะครับมันมันมันไม่จะไม่บอกอาการเราก่อนเนาะถ้าสมมติว่าเสียเราก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็ทำงานต่อได้เลยเนาะ แต่ถ้าเราไม่มีสำรองเนี่ยก็จะเสียเวลาเนาะ อ่านะอันนี้ก็เป็นแนวทางการอนุรักษ์นะพลังงานในระบบปั๊มนะครับเนาะ หนึ่งนะการลดอัตราการไหลนะ อัตราคงที่ นะต้องมีการบันทึกข้อมูลโดยใช้เครื่องมือวัดอัตราการไหลนะครับเนาะ เนาะเปลี่ยนขนาดใบพัดเนาะ อัตราการไหลเปลี่ยนแปลงนะรีวาล์วปรับความเร็วรอบของปั๊มนะครับเนาะ การบำรุงรักษานะหลักปฏิบัติทั่วไปนะครับการดัดแปลงอุปกรณ์นะ กฎ ความคล้ายของปั๊มและพัดลมนะครับ เนาะความสัมพันธ์ระหว่างเฮดและอัตราการไหลของปั๊มหรือพัดลมที่ได้ อธิบายก่อนหน้านี้นะได้มาโดยการทดลองให้ปั๊มหรือพัดลมที่มีใบพัดขนาดหนึ่ง ทำงาน ด้วยรอบความเร็วคงที่เท่ากับความเร็วมาตรฐานของมอเตอร์แบบต่างๆเนาะ อย่างไรก็ตามนะครับในการนำปั๊มเหล่านี้ไปใช้งานจริงสภาพการทำงานของปั๊มอาจจะไม่เหมือนกับที่ทำการทดลองไว้เนาะความแตกต่างดังกล่าวนี้อาจแบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันคือ รอบความเร็วของใบพัดที่เปลี่ยนไปเนาะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของใบพัดที่เปลี่ยนไป นะครับ เนาะก็ตามรูปนี้เลยนะครับดูรูปประกอบไปด้วยเนาะ เนาะก็ยังอยู่ที่กฎความคล้ายของปั๊มและพัดลมนะเส้นผ่าศูนย์กลางนะใบพัดมีขนาดคงที่เนาะอันนี้ก็ ก็เป็นสูตรที่ใช้หานะครับเนาะนี้นี่เป็นสูตรอัตราการไหลจะ ผันแปรตามความเร็วเนาะก็ตามกราฟนี่เลยนะก็ดิ่งขึ้นเลยนะครับ ยิ่งเร็วก็อัตราการไหลก็จะเยอะนะ เห็นไหม speed เพิ่มนะครับ speed ก็คือความเร็วใช่ไหม flow คืออัตราการไหลเนาะ speed เพิ่ม flow ก็จะเพิ่มนะครับ อ่า เนาะ อ่าต่อไปอันที่สองนะครับเป็น head จะ head จะผันแปรตามความเร็วยกกำลังสองนะครับเนาะอืม อืมนี่นะครับก็ตามนี้เลยเนาะ สามนะกำลังขับเคลื่อนที่ใช้แปรผันตามความเร็วยกกำลังสามนี่นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกอีกทีนะครับว่าหายังไงหาตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะ อ่านี่ก็เป็นตารางแสดงนะครับ ความเร็วรอบที่ลดลงเนาะก็ อาร์ พี เอ็ม ก็คือเป็น รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ round round per minute เนาะ นะอัตราการไหลของลดลงนะครับก็เป็น Q นะ H ลดลงนะ ที ดี เอช นะครับ กำลังลดลงนะเป็นกิโลวัตต์นะก็อิงตามนี้เลยนะครับนี่เอาไปใช้เวลาเราเวลาเราจะหาค่าอะไรต่างๆก็เอาตรงนี้ไปแทนได้เนาะ นะตอนนี้เป็นเรื่องของแนวทางการอนุรักษ์พลังงานในระบบพัดลมนะ การลดอัตราการไหล ที่อัตราการไหลคงที่นะก็คือการเปลี่ยนขนาดใบพัดนั่นเองนะ นะครับหรือการลดอัตราการไหลที่อัตราการไหลเปลี่ยนแปลงเนาะ ปรับ damper นะครับด้านจ่าย นะครับ discharge damper เนาะปรับ damper ด้านดูดนะครับ suction damper เนาะปรับใบพัดนำลมด้านดูดนะ suction vane นะครับ ปรับความเร็วรอบของพัดลมเนาะแล้วก็การบำรุงรักษาระบบพัดลมนะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น กราฟนะการเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานด้วยวิธีต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาขยายความอีกทีนะครับเพราะมันค่อนข้างจะ สับสนวุ่นวายนะนะครับ อันนี้ก็เป็นชนิดของเตาหลอมนะว่า เตาหลอมชนิดนี้นะครับใช้แบบ ใช้กับแก้วชนิดไหนนะต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะความลึกของอ่างหลอมเท่าไหร่นะความจุเท่าไหร่อัตราส่วนอันนี้ก็จะใช้ในการประกอบในการออกแบบนะครับในออกแบบในโรงงานหรือว่าอะไรก็ตามที่เราจะไปทำเนาะก็ตรงนี้ก็ช่วยให้ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณนะครับตารางนี้ก็จะจัดการให้หมดนะครับเนาะ อ่านะนี่ก็เป็นกรณีศึกษานะ นะครับสัดส่วนการใช้พลังงานนะ energy consumption นะครับนะสัดส่วนการใช้พลังงานความร้อนไฟฟ้านะครับก็พลังงานไฟฟ้าก็ สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เนาะพลังงานความร้อนก็ แปดสิบเก้าจุด หกสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ยังเป็นสัดส่วนการใช้พลังงานนะครับสัดส่วนการใช้พลังงานไฟฟ้าเนาะก็ แบ่งแตกแขนงออกไปอีกนะครับเนาะเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนเนาะ ห้าจุดแปดสอง นะเครื่องจักรอุปกรณ์ในระบบการผลิต สิบสี่จุดสามเก้า นะชุดอุ่นเชื้อเพลิงด้วยไฟฟ้านะ สี่จุดสามหนึ่ง นะครับเครื่องอัดอากาศ ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับระบบไฟฟ้าอื่น สิบเจ็ดจุดสามสี่ นะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นดัชนีการใช้พลังงานกับปริมาณการผลิต เนาะอันนี้ก็ จะใช้ตอนเอ่อ เราเอ่อ ด้านคำนวณนะ ในโจทย์นะครับเราก็จะเอาตรงนี้ไปแทนค่าได้นะ นี่ นี่ก็เป็นดัชนีการใช้พลังงานกับปริมาณการผลิตนะ นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ กันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ นะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ให้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะจะเป็น ตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ จะต่อให้มันให้มันจบเลยนะครับสำหรับเรื่อง งานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศ นะครับเนาะส่วนงานก็เหมือนเดิมนะครับใน Google Classroom ไปติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ ผมสั่งไปประมาณ น่าจะสามงานแล้วเนาะสามงานสี่งานแล้วนะครับสี่งานแล้วก็ไปติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยว จะเป็นดินพอกหางหมูนะครับ อย่าลืมคำอธิบายนะครับผมเขียนคำอธิบายไปแล้วนะครับชัดเจนนะครับ อ่า นะและอย่าลืมนะครับตั้งชื่อนะครับใน Google Classroom ตัวเองนะครับให้เป็นชื่อจริงนามสกุลด้วยนะเพราะบางที ใช้ชื่อเล่นนะผมไม่รู้นะครับว่าเป็น เป็นชื่อของใครนะบางคนไม่มีลูกด้วยนะครับก็ไม่รู้จะให้คะแนนใคร เนาะนะครับเออก็เลยเป็นเหตุผลว่าต้องให้เขียนชื่อในใบงานทุกงานเนาะถ้าเขียนชื่อในใบงานนะผมเห็นผมก็รู้แล้วว่าเป็นใครเนาะแต่ถ้าคุณไม่เขียนชื่อในใบงานคุณไม่ตั้งชื่อจริงนามสกุลนะคุณไม่มีลูกเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะให้คะแนนใครจริงๆนะแล้วคุณก็จะมา เอ่อ เอ่อคุณจะมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะมาเรียกร้องอะไรทีหลังไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณ ไม่รอบคอบเองนะแล้วผมก็บอกไปแล้วนะครับคุณไม่ทำตามที่ผมแนะนำเองนะก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ